นี่คือบรรยากาศ ป่า ที่สมบูรณ์ และมีฝนตก อย่างหนาแน่นนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ที่เข้าชมช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับ วันนี้ฝนตกนะครับท่านผู้ชม ตอนที่เดินมาครั้งแรกนะครับฝนยังไม่ตกเท่าไหร่ แต่พอมาถึงกลางป่า ฝนก็ ลงมาเต็มที่เลยครับท่านผู้ชม ก็เอาอย่างนี้นะครับก็ชมกลางฝนเลยนะครับท่านผู้ชม พยายามที่จะเอาภาพ ให้ท่านผู้ชม ให้ได้ชมมากที่สุด ตรงนี้อยู่ที่ บ้านห้วยโจ้ตำบลทับปิกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นป่าที่สมบูรณ์นะครับเป็นป่าพื้นที่เสมอ ฉะนั้น ก็จะมีไม้เนื้อแข็งบ้างเนื้ออ่อนบ้างผสมกันไปนะครับ แต่บรรยากาศถือว่า ป่ากลางฝนเลยทีเดียวนะครับฝนก็ตกป่าก็สวยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมข้ามห้วยมาแล้วนะครับข้ามห้วยตะเคมาแล้วแต่ว่าฝนตกลักษณะนี้ยังไม่มั่นใจเลยว่าจะกลับ ข้ามห้วยได้หรือเปล่าเพราะว่าฝนตกอย่างนี้แป๊บเดียวแล้วครับท่านผู้ชมน้ำก็มาเลย น้ำจะเต็มลำห้วยครับ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม แต่ก็ดูป่า ดูจะหมองๆนะครับท่านผู้ชม ก็ฝนกำลังตกหนาแน่นนะครับก็ บรรยากาศก็คงจะอยู่ประมาณนี้ครับ ไอ้นี่บุกนะครับบุก ตอนนี้เช็ดหน้ากล้องแล้วนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นไม้ ปรง ก็ฝนก็ซาลงนิดนึงแล้วครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นบุกทั้งหลายเลยนะครับ บุกนี่ ถ้าอ่อนๆนะครับเหมือนต้นตรงกลางนั่นก็สามารถที่จะแกงได้นะครับ ถ้าต้นนี้แก่แล้วนะครับ ป่ากลางฝนนะครับท่านผู้ชม หาชมได้ยากนะครับ ป่ากลางฝน ท่านผู้ชมดู ต้นไม้ ที่เปียกฝนแล้วนะครับ ก็จะออกสี คล้ำๆนะครับ ด้านหน้า แต่บางต้นก็ออกลายๆนะครับคล้ำลายนะครับ ก็เป็นธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่งครับท่านผู้ชม ก็มี ไม้หลายชนิดนะครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับท่านผู้ชม ฝนกำลังตกปล่อยๆ กลางป่าที่สมบูรณ์นี่แหละครับธรรมชาติจริงๆ ต้นนี้เป็นต้นตะแบกนะครับ ต้นตะแบกต้นตะแบกนี่จะอยู่ทั่วเลยนะครับท่านผู้ชมอยู่แถว ภาคกลางแถว กาญจนบุรีราชบุรีก็มีนะครับ ตะแบก เวลามีดอกก็ออกสีม่วงๆครับท่านผู้ชม ตรงนี้เป็นบุกครับท่านผู้ชม นู่นยาวไปถึงนู่นเลยครับขึ้นเป็นหมู่เลยครับ <laughs> นี่บุกครับบุกท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ถือว่าฝนยังตกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมจะแกงบอก ลุงสวิทย์นะครับเดี๋ยวจะตัดส่งไปให้นะครับนี่ บุกบุกบุก อันนี้ออกเยอะครับเนี่ยออกเป็นฝูงเลย เดี๋ยวลุงสวิทย์จะ ข้ามกลับไปนะครับ ในอาทิตย์นี้ฝนตก เกือบทุกวันเลยครับท่านผู้ชม แต่ว่าเวลาตกเนี่ย บางครั้งก็ตกหนา ตกสักพักหนึ่งแล้วก็หยุด แล้วก็ตกบางๆนะครับก็ทำผ่อนหนักผ่อนเบาครับท่านผู้ชม ก็เลยทำให้น้ำในลำห้วย ก็ถือว่ายังแห้งอยู่นะครับ ฝนตกแต่ละครั้งก็น้ำขุ่นข้นนะครับแต่น้ำไม่มากนะครับ ตอนนี้ ลุงสวิทย์เดินอยู่ที่เสมอนะครับก็ถือว่าเดินสบายแต่ก็อุปสรรคก็คือฝนตก ต้องถือร่ม มือหนึ่ง ถือกล้องมือหนึ่ง ก็ลำบากนิดนึงครับท่านผู้ชม ภาพอาจจะ ไม่ชัดเจนนะครับอาจจะมีสั่นบ้างก็ เอาเท่าที่ได้นะครับท่านผู้ชม สบายสบาย ก็ฝนยังตกอยู่นะ ได้เห็นสายฝนได้เห็นป่าไม้ ถือว่า สบายอกสบายใจนะครับ ที่ภาคใต้นี่ไม่มีใครนิยมกินกันนะไม่ค่อยกินกันนะครับไม่ค่อยมีใครเอาไปแกงนะครับนี่ ต้นบุก อันนี้สูงกว่าลุงสวิตอีกนี่ ครับท่านผู้ชมก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ฝนก็ยังตกเรื่อยๆ มีป่าแล้วก็มีฝนที่มีพร้อมๆกันไปนะครับ ภาพแบบนี้ หายากนะครับ ท่านผู้ชม ขอบคุณที่กดติดตามให้ลุงสวิตอย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามให้ลุงสวิตด้วยวันนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนลุงสวิตเปียกแล้ว แล้วก็จะไปข้ามห้วยยังไม่รู้เลยว่าข้ามห้วยได้หรือเปล่า สำหรับวันนี้ก็คง จากลากันไปก่อนพบกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย น้ำสีแดงเลยครับท่านผู้ชม แต่ถือว่าไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวลุงแต่สวิตจะข้ามไปฟากนู้น โอ้ลึกครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ถือว่าสบายสบาย เลยหัวเข่านิดๆครับ